Okay. Yeah.
สวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับอยู่กับผมนะครับพิรชัช FCTP Channel แล้วก็พิรชัช FCTP Family นะครับผมนะฮะ คลิปนี้จะมาพูดถึงกรณีล้านช้าง ลาว แล้วก็ภาคอิสานแล้วก็ไทย หรือที่อื่นๆก็ได้ครับ อดีตกับปัจจุบันเนี่ยคุณจะเรียกคนแต่ละกลุ่มแต่ละที่ อย่างไร ถ้าคนกลุ่มหนึ่งปัจจุบันเขาเรียกชื่อหนึ่ง มันคือการจำกัดความในพื้นที่ ที่แบ่ง ในปัจจุบันว่าประเทศใดประเทศใด ถ้าคนคนนั้นอยู่ในเขตนั้นแล้วเขาแบ่งแล้วเนี่ยถ้าไม่อยากอยู่ในเขตนั้นประเทศนั้น ก็ต้องออกไป ดังนั้นชื่อในสมัยโบราณเนี่ย เอาเป็นว่ายกตัวอย่างครับพื้นที่แรกในอาณาเขตตรงนี้เนี่ย ต้องยอมรับว่าเป็นของฟูนันก็คือของ นะฮะ ต่อมาคือเจนละคือ มันก็ต่อเนื่องกันในเขตพื้นที่นั้นเรียกว่าฟูนัน ขณะนั้นทุกคนอยู่ในนั้นก็เรียกว่าตัวเองเป็นฟูนัน แต่เมื่อเปลี่ยนชื่อใหม่ จากนั้นก็มีเจนละขึ้นมาใหม่เจนละบกเจนละน้ำแบ่งกัน เขตพื้นที่ที่กำหนดนั้น คนเหล่านั้นก็เรียกว่าตัวเองนะเป็นคนเจนละ ก็จบ ตอนนั้นคนเจนละเขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาคือฟูนัน ต่อมาเจนละก็ล้มละลาย ก็มีการมากู้ใหม่ก็คือพระเจ้าชัยวรมันที่สอง แล้วตั้งเป็น พระนคร ดังนั้นในเขตพระนครทั้งหมดที่เขามีอยู่ เขาก็ไม่ได้เรียกว่าเขาคือเจนละ ถูกต้องไหมฮะดังนั้นชื่อแต่ละสมัยเนี่ย จะให้เป็นชื่อปัจจุบันไม่ได้ ขณะเดียวกันนะฮะ เมื่อสมัยพระนคร ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่7ก็ใช้กำลังทางทหารตีปกครองขึ้นไปอีก จนมาถึงสุโขทัยเลยไปถึงที่เป็นลาวปัจจุบัน แล้วก็ลงไปถึงเขมรปัจจุบัน แล้วกินในพื้นที่ไทย ดังนั้นตอนนั้นก็คือด้วยอิทธิพลทางทหารตอนนั้น อิทธิพลทางทหารตอนนั้นไม่ได้ไปปกครองเพราะว่าหลังจากนั้นเมื่อสมัยพระเจ้าชัยวรมันสวรรคต ก็ทำให้ทุกพื้นที่ที่ใช้อำนาจทางทหาร ไปเข้ายึดปกครองเขาก็ประกาศอิสรภาพ เข้ามาต่อสู้กับขอมแล้วก็แพ้พ่ายไป ขอมก็ต้องถอยร่นไปเรื่อยๆต่อมาฮะเมื่อขอมถอยร่นไปแล้วนะฮะอยู่จุดข้างล่าง ในพื้นที่เดิมตรงนั้น ก็ประกาศเป็นล้านช้าง ล้านช้างยาวมาจนถึง พื้นที่อิสานปัจจุบัน ดังนั้นการอ้างคำว่าอิสานปัจจุบันการอ้างคำว่าลาวปัจจุบันการอ้างคำว่าเขมรปัจจุบันน่ะ เพื่อจะเห็นภาพว่าอยู่จุดไหนจุดไหนตอนนั้น ดังนั้นล้านช้างเขาก็ประกาศยาวมา ได้ก่อน ใช้อำนาจประกาศยาวมาได้ก่อน ส่วนฝั่งนู้นก็คือสุโขทัยเนี่ยสุโขทัยก็พยายามตีขึ้นมาเยอะนะครับ พอสมัยกรุงศรีอยุธยาครับก็ร่วมกันกับสุโขทัย จากนั้นก็แข็งแรงก็ตีคืนไปทั้งหมดทั้งล้านช้างตีคืนไปหมดเลย นะฮะทั้งล้านช้างตีขึ้นมาเป็นกรุงศรีอยุธยาหมดอีกครั้งหนึ่ง การตีคืนไปอย่างนั้นน่ะไม่ได้เข้าไปปกครองนะครับ เข้าไปด้วยอำนาจทางทหารแล้วก็สยบยอม แล้วก็ยอมส่งอะไรมาแทน เมืองนั้นเขตขันนั้นก็จะ บริหารกันปกติมีกษัตริย์ก็กษัตริย์ปกติ แต่เมื่อแข็งแกร่ง ขึ้นมาวันใดเขาก็ประกาศอิสรภาพ มันเป็นวิถีของสมัยก่อนนั้นพื้นที่ที่เป็นล้านช้าง ขนาดปกครองกันเองยังทะเลาะกันเองยัง เล่นกันเอง ต่อสู้กันเอง มันยังอยู่ไม่ได้เลย ล้านช้างก็เลยแตกไปเป็น3อาณาจักร ก็คืออาณาจักรหลวงพระบาง ลงมาก็คืออาณาจักรเวียงจันทร์ ล่างสุดก็คืออาณาจักรจำปาสัก ที่อยู่ในพื้นที่ของอิสานปัจจุบัน3อาณาจักรก็ไม่ใช่ลาว3อาณาจักรก็ไม่ใช่ลาวนะครับพยายามอย่าเอาชื่อลาวปัจจุบันไปใส่ ถูกต้องไหมฮะแต่ละยุคมันก็เกิดตายไปหมดแล้วนะฮะอาณาจักรหลวงพระบางอาณาจักรเวียงจันทร์อาณาจักรจำปาสักเขาก็ไม่ได้ว่าเขาเป็นลาว อยู่จุดหนึ่งจุดใดตำบลหนึ่งตำบลใดพื้นที่หนึ่งพื้นที่ใด มันเป็นการทับซ้อนของคนโบราณ อ้าวในส่วนนั้นอ่ะนั้นในพื้นที่นั้นที่เป็นสามอาณาจักรไปไปมามาก็ตกเป็นของสยามอีกรอบหนึ่ง ทั้งที่เคยเป็นของกรุงศรีอยุธยาแต่ว่ากรุงศรีอยุธยาไม่ได้ไปใส่ใจมากนักกรุงศรีอยุธยามาใส่ใจตรงเขมรอยู่ปัจจุบัน เพราะว่าเป็นพื้นที่ของขอมที่เป็นเมืองของขอมจริงๆอยู่ตรงนั้นดังนั้นทางนู้นเองกรุงศรีอยุธยาก็เหมือนกัน ก็ไม่ได้ไปครอบครองใช้อิทธิพลทางทหารความแข็งแกร่งทางทหารประกาศเกรียงไกรไป ใครสยบยอมก็จบไม่ต้องบุกไม่ต้องฆ่า สมัยก่อนเป็นอย่างนั้นดังนั้นถ้าปีนี้คุณสยบยอมปีหน้าคุณแข็งแกร่งขึ้นคุณก็ประกาศอิสรภาพ มันก็จบ สมัยก่อนมันเป็นอย่างนี้ ดังนั้นในพื้นที่ที่ว่านะฮะ สามอาณาจักรก็ถูกสมัยพระเจ้าตากสินยึดมาทั้งหมดที่เป็นล้านช้างเดิมแม้จะเปลี่ยนมาเป็นสามอาณาจักรก็ถูกยึดใหม่หมด มาเป็นของสยามอีก ตอนสยามปกครองตรงนั้นไม่มีลาวนะครับไม่มีลาวนะย้ำนะ อย่าเพิ่งไปเรียกว่าตรงนั้นคือลาว ที่เป็นภาคอีสานบางส่วนก็คือโดยมากก็คืออาณาจักรจำปาสัก ก็ยังไม่ใช่ลาว ดังนั้นคนในพื้นที่นั้นที่เรียกว่าอีสานปัจจุบันก็ไม่ใช่ลาว แต่ว่าการอยู่ภายใต้การปกครองของกรุงธนบุรีและส่งมาจนถึงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์นะ ทุกคนก็อยู่ภายใต้สยามอย่างมีความสุขการสลับกันไปกันมาภายใต้สยามมันก็คือเป็นประเทศสยาม เมื่อประเทศสยามปกครองก็คือสยาม ดังนั้นลาวทั้งหมดก็เรียกสยามได้ ถ้าคุณจะยึดอย่างนั้น ก็เรียกว่าหลายชั่วอายุคน ดังนั้นคนที่อยู่ในอีสานปัจจุบัน จึงไม่ใช่ลาว แต่คนลาวปัจจุบันไปเตียวว่า อาณาจักรล้านช้างคือลาวซึ่งไม่ใช่นะครับดังนั้นคนในล้านช้างเดิมเนี่ย เขารู้จักลาวไหมไม่รู้ อย่าตัวเอานะครับแต่เวลาเราอ้างถึงว่าอ๋อตรงนั้นคือลาวปัจจุบัน ก็เลยเอาคำว่าปัจจุบันไปใส่ เมื่อใส่ปุ๊บก็คิดว่าล้านช้างคือลาวต่อมาการที่จะมีลาวกับเขมรขึ้นมาเนี่ย มันมาจากสยามจำเป็นต้องยกพื้นที่นั้น คำว่าจำเป็นนะครับ คำว่าจำเป็นนะฮะไม่ใช่ทอดทิ้งนะมันมีความจำเป็นต้องยกให้จากวันนิยมก็คือฝรั่งเศส ดังนั้นพื้นที่นั้น ก็เลยขาดจากสยามไป ในพื้นที่ที่เป็นกอเดิมเนี่ยจริงๆแล้วก็คือสยาม ต้องเรียกสยาม เพราะยังไม่มีกัมพูชา เขาเรียกอังกอร์ ยังไม่มีกัมพูชา แต่พื้นที่นั้นสยามจำต้อง สละทิ้งไปให้กับฝรั่งเศสอีก ดังนั้นเมื่อตัดขาดกันแล้วเนี่ยนะฮะ พวกคุณก็ถูก ปกครอง โดยจักรวรรดินิยมเขตนั้นพวกคุณทั้งหมด ก็คิดกันใหม่ว่าพวกฉันคือ ฝรั่งเศสพวกฉันคือเมืองขึ้นของฝรั่งเศส ที่เขมรเดิมก็บอกว่าพวกฉันคือคนของฝรั่งเศส ดังนั้นก่อนที่ฝรั่งเศสจะให้อิสระ จึงมีการคิดชื่อขึ้นมาใหม่ ว่าในพื้นที่นั้นเนี่ยมันก็จะมีเท่านั้นเท่านั้น ดังนั้นจะตั้งชื่ออะไร ก็ตั้งชื่อลาว อันนี้ก็กัมพูชา ก็อาจจะนึกถึงประวัติศาสตร์เดิมๆตรงนั้นชื่ออะไรดังนั้นคนอยู่ในพื้นที่นั้นก็จะนึกถึงชื่อใหม่ก็ตั้งขึ้นมา ดังนั้นถ้าจะนับว่าในเขตพื้นที่ไหนเป็นของลาว ก็คือพื้นที่นั้นแหละครับ นับว่าเป็นคนลาว ดังนั้นคนที่ตายไปก่อนนี้จะมาเรียกเป็นลาวไม่ได้ดังนั้นการประกาศเมื่อไหร่ว่าเป็นลาวนั่นแหละครับการนับว่าเป็นลาว รุ่นไหนล่ะ ซึ่งทางลาวทางเขมรเนี่ยจริงๆแล้วเพิ่งได้รับอิสรภาพ มาแค่71ปีเอง ดังนั้นคนลาวก็เรียกเฉพาะ ที่เปลี่ยนชื่อใหม่ เมื่อ71ปี เหมือนกับว่าประวัติศาสตร์ชาติไทยเนี่ย วิธีการนับ เขาก็ไม่ได้เรียกว่าเป็นไทย ก็เรียกว่าสยาม สุโขทัยก็คือสุโขทัย กรุงศรีอยุธยาก็คือกรุงศรีอยุธยากรุงธนบุรีก็คือกรุงธนบุรี แต่รวมว่าเป็นสยาม ดังนั้นทำไมกรุงศรีอยุธยาจึงไม่เรียกตัวเองว่าละโวแต่เปลี่ยนชื่อมาหมดแล้วก็เรียกว่าคนกรุงศรีดังนั้นเมื่อกรุงธนมาแล้วทำไมกรุงเรียกตัวเองว่าคนกรุงศรี ก็เรียกกรุงธน ดังนั้นเปลี่ยนจากกรุงธนมากรุงรัตนโกสินทร์ทำไมคนปัจจุบันไม่เรียกว่าตัวเองคือกรุงธน ก็เรียกว่าเกิดในยุคกรุงรัตนโกสินทร์ และคำว่าประเทศไทยเพิ่งมาเปลี่ยนในสมัยถัดมา แต่ถ้าจะย้อนไปในอดีตก็คือไล่สยาม เพราะตอนนั้นเรียกสยาม แต่ถ้าพื้นที่ไหนมันอยู่ในพื้นที่ของประเทศไทยปัจจุบัน เราก็เรียกว่านั่นคือประเทศไทย เหมือนลาวเนี่ยอยู่แค่นั้นก็เรียกว่านั่นคือประเทศลาว ดังนั้นพื้นที่ภาคอิสานอยู่ในเขตประเทศไทย ก็เรียกว่าประเทศไทย ภาคอิสาน จะให้ภาคอิสานเป็นลาวได้ไง ลาวก็คือลาว นะดังนั้นเรื่องนี้เองนะ ภาคอิสานก็คือภาคอิสานเขาอยู่ตรงนั้นมาตลอด ดังนั้น ล้านช้างไม่ใช่ลาว ลาวเพิ่งมามีขึ้นในเขตแค่นั้นจากการได้รับอิสรภาพจากฝรั่งเศส เมื่อจะได้รับอิสรภาพก็มาตั้งเขตตรงนี้ว่าจะให้ชื่ออะไร ส่วนความเป็นมามันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ไม่ควรจะไปยึดเรื่องนั้นแล้วก็มาบอกว่าเฮ้ยภาคอิสานเป็นลาวนะ ชื่อลาวเพิ่งเกิดขึ้น นะดังนั้นเรื่องนี้ก็สำคัญทีเดียวนะครับว่าอิสานไม่ใช่ลาว และลาวก็ไม่ใช่คนอิสาน นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็ให้เคารพให้ถูกต้องด้วยนะครับผมนะโอเคครับ EP นี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ